สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ
ตอนที่ หกสิบสอง น้ำตาที่ไหลทำเขาเข้าใจหัวใจตน แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเหยียนหรู่ อาบไร้ร่างของลลิตาที่นอนอยู่บนเตียงอย่างอ่อนโยน ซูเหยียนยังคงนั่งเฝ้าเธอไม่ห่าง ใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าจากการอดนอน แต่แววตาที่มองมาที่เธอนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใยและอ่อนโยนอย่างที่ไม่มีใครเคยได้เห็น เมื่อลลิตาเริ่มรู้สึกตัว เธอจะสัมผัสได้ถึงมืออบอุ่นที่กุมมือของเธอไว้แน่น เธอพยายามขยับตัวเล็กน้อย แต่ก็รู้สึกเจ็บที่แขน ตื่นแล้วหรือ เสียงทุ้มต่ำของซูเหยียนบังขึ้นข้างกาย เจ็บตรงไหนหรือไม่ ลลิตาส่ายหน้าเบาๆ เธอยิ้มให้เขา ท่านอยู่เฝ้าข้าตลอดคืนเลยหรือเพคะ ซูเหยียนพยักหน้าเล็กน้อย เจ้าบาดเจ็บ ข้าจะวางใจได้อย่างไร เขาลุกขึ้นหยิบถ้วยยาที่หมอหลวงเตรียมไว้ให้ ถึงเวลาต้องกินยาแล้ว ซูเหยียนค่อยๆประคองศีรษะของลลิตาขึ้น แล้วป้อนยาต้มอุ่นๆให้เธออย่างทนุถนอม ท่าทางของเขาละเอียดอ่อนและระมัดระวังอย่างที่ลลิตาไม่เคยเห็นมาก่อน ราวกับเธอเป็นของล้ำค่าที่บอบบางและแตกสลายได้ง่าย รสชาติแปลกๆนะเพคะ ลลิตาเอ่ยพลางยิ้มเล็กน้อย หมอหลวงปรุงมาให้ ซูเหยียนตอบเสียงเรียบ แต่ดวงตาของเขากลับมีแววอ่อนโยน เจ้าต้องกินให้หมด ลลิตากินยาจนหมด ซูเหยียนช่วยเช็ดคราบยาที่เปื้อนมุมปากของเธออย่างเบามือ แล้วประคองเธอนอนลงอีกครั้ง พักผ่อนต่อเถิด เขากล่าว ข้าจะอยู่ตรงนี้ ลลิตามองใบหน้าที่อ่อนโยนของซูเหยียน เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกผูกพันในฐานะสามีภรรยา แต่เป็นบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นมาก ตลอดทั้งวัน ซูเหยียนยังคงอยู่เฝ้าลลิตาไม่ห่าง เขาป้อนข้าว ป้อนน้ำ เช็ดตัว และคอยเปลี่ยนผ้าพันแผลให้เธอด้วยตัวเองทุกครั้ง ท่าทีของเขาละเอียดอ่อนและใส่ใจในทุกรายละเอียด จนเสี่ยวปิ่งและหานอวี่ที่เข้ามาเยี่ยมต่างก็รู้สึกประหลาดใจ ข้าไม่เคยเห็นองค์ชายซูเหยียนเป็นเช่นนี้มาก่อนเลยขอรับ เสี่ยวปิ่งกระซิบกับหานอวี่เมื่อพวกเขาอยู่ตามลำพังนอกห้อง ใช่เพคะ หานอวี่พยักหน้า ดูเหมือนท่านลลิตาจะเปลี่ยนองค์ชายไปจริงๆ ช่วงบ่ายลลิตาผล็อยหลับไปอีกครั้ง ซูเหยียนนั่งอยู่ข้างเตียง เฝ้ามองใบหน้าที่สงบของเธอ เขานึกย้อนไปถึงเหตุการณ์เมื่อคืนก่อน ภาพของลลิตาที่ถูกมัดอยู่ในห้องมืดมิด ใบหน้าซีดเผือด และเสียงระเบิดที่ดังสนั่น ภาพความกลัวสุดขีดที่ถาโถมเข้าใส่เมื่อเธอหมดสติอยู่ในอ้อมแขน และความโล่งใจอย่างท่วมท้นเมื่อเห็นเธอฟื้นขึ้นมา อารมณ์ที่รุนแรงเหล่านั้นทำให้เขาเจ็บปวดและสับสนตลอดชีวิต ที่ผ่านมาเขาเคยเชื่อว่าการปิดกั้นความรู้สึก คือหนทางเดียวที่ทำให้เขามีชีวิตรอดในวังหลวงที่โหดร้ายแห่งนี้ เขาเคยเชื่อว่าการไม่เชื่อใจใคร คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุด เขาไม่เคยรู้สึกถึงความกลัวที่จะสูญเสีย ไม่เคยรู้สึกถึงความโกรธแค้นที่รุนแรงถึงเพียงนี้ ไม่เคยรู้สึกถึงความสุขที่ท่วมท้นถึงเพียงนี้ เขานึกย้อนไปถึงชีวิตที่โดดเดี่ยวในวัยเด็ก ภาพของเขาที่ถูกทอดทิ้งในตำหนักร้าง การถูกกลั่นแกล้ง การถูกทำร้าย และการที่ไม่มีใครเหลียวแล เขาต้องเรียนรู้ที่เข้มแข็งด้วยตัวเอง เรียนรู้ที่จะแสร้งทำเป็นอ่อนแอ เพื่อซ่อนคมดาบที่แท้จริงไว้ เขาเป็นเพียงหากตัวหนึ่งในเกมอำนาจ เขาไม่มีใคร ไม่มีที่พึ่งพิง ไม่มีใครให้ปกป้อง และไม่มีใครที่ทำให้เขารู้สึกถึงความสำคัญของชีวิต แต่บัดนี้ลลิตาได้เข้ามาในชีวิตของเขา นางไม่ได้มาในฐานะหมากตัวหนึ่ง แต่มาในฐานะแสงสว่างที่ส่องนำทาง นางปลดปล่อยเขาจากความมืดมิดในอดีต ทำลายกำแพงน้ำแข็งที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต นางทำให้เขารู้สึกถึงความกลัวที่จะสูญเสียอีกครั้ง แต่ก็ทำให้เขารู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อความรู้สึกทั้งหมดถาโถมเข้ามาในหัวใจของซูเหยียน ความเจ็บปวดในอดีต ความกลัวที่จะสูญเสียในปัจจุบัน และความรักที่เพิ่งจะผลิบาน ดวงตาของเขาก็พร่าเลือนด้วยม่านน้ำตา น้ำตาที่เขาไม่ได้หลั่งมานานหลายสิบปี มันไหลรินลงมาอย่างเงียบเชียบ เป็นน้ำตาแห่งการตระหนักรู้ เป็นน้ำตาที่ทำให้เขาเข้าใจหัวใจตนเองอย่างแท้จริง ว่าเขารักลลิตามากเพียงใด เขาไม่สามารถใช้ชีวิตโดยไม่นางได้อีกต่อไปแล้ว
ขณะที่ซูเหยียนกำลังหลั่งน้ำตาอย่างเงียบเชียบอยู่นั้น เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ฮูหยินใหญ่ซูเหมยฮวาปรากฏตัวขึ้นที่ประตู นางมองเห็นบุตรชายที่กำลังนั่งเฝ้าชายารองของเขาด้วยความอ่อนโยน และนางก็สังเกตเห็นคราบน้ำตาที่ยังคงหลงเหลืออยู่บนใบหน้าของซูเหยียน ฮูหยินใหญ่รู้สึกประหลาดใจอย่างมาก นางไม่เคยเห็นบุตรชายของนางหลั่งน้ำตามาก่อน นับตั้งแต่ที่มารดาของเขาจากไป ซูเหยียน เจ้าเป็นอะไรไป ฮูหยินใหญ่เอ่ยถามเสียงแผ่ว ซูเหยียนรีบปาดน้ำตาออกอย่างลวกๆ เขาพยายามปรับสีหน้าให้กลับมาเป็นปกติ แต่ดวงตาที่แดงก่ำก็ยังคงฟ้อง กระหม่อมไม่เป็นไรพะยะค่ะเสด็จแม่ ซูเหยียนตอบ ฮูหยินใหญ่เดินเข้ามาใกล้ นางมองลลิตาที่หลับไหลอย่างสงบ ก่อนจะหันมามองซูเหยียนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเข้าใจ เจ้าเปลี่ยนไปมากนักซูเหยียน ฮูหยินใหญ่กล่าว นางชายารองผู้นี้ได้เปลี่ยนเจ้าไปจริงๆ ซูเหยียนเงียบไป เขาไม่ปฏิเสธคำพูดของมารดา เพราะมันคือความจริง ลลิตาได้เปลี่ยนเขาไปแล้วจริงๆ ฮูหยินใหญ่แย้มยิ้มอย่างมีความสุข เสด็จแม่ดีใจนักที่เห็นเจ้ามีความสุข ดีใจที่เจ้ามีคนรัก และมีคนที่เจ้าต้องปกป้อง นางเอื้อมมือมาลูบผมของซูเหยียนเบาๆ อย่าให้ใครมาทำร้ายคนที่เจ้ารักได้อีกนะลูก
คำพูดของมารดาตอกย้ำความมุ่งมั่นของซูเหยียน เขาจะไม่มีวันปล่อยให้ลลิตาเป็นอันตรายอีกต่อไปแล้ว เมื่อฮูหยินใหญ่จากไป ซูเหยียนก็กลับมานั่งข้างเตียง เขากุมมือของลลิตาไว้แน่นอีกครั้ง ดวงตาของเขามองไปยังใบหน้าที่สงบของเธอ ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าจากไปอีกแล้วลลิตา ซูเหยียนพึมพำกับตัวเอง เสียงของเขาหนักแน่นและเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ไม่ว่าสัญญาที่เคยให้ไว้จะเป็นเช่นไร ข้าจะไม่มีวันยอมให้มันเป็นจริง การขึ้นครองบัลลังก์ของเขาไม่ใช่แค่เพื่อแก้แค้น หรือเพื่อความอยู่รอดอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือเพื่อลลิตา เพื่อที่เขาจะได้อยู่เคียงข้างเธอตลอดไป และสร้างอนาคตที่ดีงามร่วมกัน เขารับรู้แล้วว่าบัลลังก์ที่เขาจะไขว่คว้ามานั้น จะไม่มีวันสมบูรณ์ได้เลย หากไม่มีเธออยู่เคียงข้าง หัวใจที่เคยเย็นชาของซูเหยียน บัดนี้เต็มเปี่ยมด้วยความรักที่ลึกซึ้ง เขาเข้าใจแล้วว่า นี่คือสิ่งที่เขาตามหามาตลอดชีวิต คือความรักที่แท้จริง และเขาจะไม่ยอมปล่อยมันไปอย่างเด็ดขาด
ตอนที่ หกสิบสาม กลับมาอีกครั้งพร้อมเสียงชื่นชมจากราษฎร สามวันหลังจากเหตุการณ์ในตำหนักร้าง ลลิตาฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้อย่างรวดเร็วเกินคาด แผลที่หน้าผากและรอยฟกช้ำที่แขน ดูจางลงมากภายใต้การดูแลของซูเหยียน และยาที่เธอปรุงขึ้นเอง ซูเหยียนยังคงแสดงความห่วงใยและอ่อนโยนต่อเธออย่างสม่ำเสมอ เขาไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ลลิตาโดยไม่จำเป็น และคอยจับมือเธอไว้แน่น ราวกับกลัวว่าเธอจะหายไปอีกครั้ง แขนยังเจ็บอยู่หรือไม่ ซูเหยียนเอ่ยถามเสียงแผ่ว ขณะช่วยลลิตาเช็ดผมที่เพิ่งสระเสร็จ ลลิตายิ้มบางๆ ไม่เจ็บแล้วพะคะองค์ชาย เพียงแต่ยังรู้สึกอ่อนแรงเล็กน้อย ก็สมควรแล้ว ซูเหยียนบ่นเล็กน้อย แต่แววตาของเขาอ่อนโยน เจ้าซุกซนนักทำให้ข้าเป็นห่วง ข้าก็มิได้อยากให้เป็นเช่นนั้นนี่พระคะ ลลิตาแกล้งทำเสียงงอน แต่ข้าก็ดีใจที่ท่านมาช่วยข้าได้ทัน ซูเหยียนเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองลลิตาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ก่อนจะเอ่ยขึ้น ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าเป็นอันตรายอีก คำพูดของเขาหนักแน่น และเต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ทำให้ลลิตาอบอุ่นใจ ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก้าวข้ามสถานะชายารองและองค์ชายไปไกลเกินกว่าที่เคยเป็นแล้ว มันคือความผูกพันที่ไม่อาจปฏิเสธได้ และหัวใจของลลิตาก็ยอมรับโดยไม่รู้ตัวว่าเธอไม่ต้องการจากเขาไปไหนอีกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น ลลิตาตัดสินใจที่จะวางแผนการใหญ่ร่วมกับซูเหยียน หานอวี่และเสี่ยวปิ่ง เหตุการณ์ในตำหนักร้าง แม้จะอันตราย แต่ก็เป็นโอกาสดีสำหรับเราพระคะ ลลิตากล่าว พลางชี้ไปที่แผนที่วังหลวงและเมืองหลวงที่กางอยู่บนโต๊ะ ซูเหยียนเดอคิ้ว โอกาสอันใด
โอกาสที่จะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้แก่ท่านองค์ชาย ลลิตาอธิบาย ข่าวที่ท่านเสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยข้าในตำหนักที่กำลังจะถล่มจะต้องแพร่กระจายออกไป และเมื่อรวมกับข่าวลือที่ศัตรูปล่อยว่าท่านฟุ่มเฟือยและวิปลาสเราจะพลิกสถานการณ์นี้ให้เป็นประโยชน์กับเราพระคะ หานอวีตาเป็นประกาย หมายความว่าเราจะให้คนเห็นว่าองค์ชายไม่ได้ฟุ่มเฟือย แต่เสียสละ และไม่ได้วิปลาสแต่กล้าหาญและเปี่ยมด้วยคุณธรรมใช่หรือไม่ ถูกต้องลลิตาพยักหน้า เสี่ยวปิ่ง จากข้อมูลที่ท่านหามา องค์ชายเคยให้ความช่วยเหลือสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าที่อยู่ในเมือง และเคยช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ประสบภัยธรรมชาติอยู่บ้างใช่หรือไม่ พระยาค้าองค์ชาย เสี่ยวปิ่งตอบ องค์ชายทรงเป็นผู้เมตตา แต่ไม่ชอบโอ้อวดขอรับ นั่นแหละคือสิ่งที่เราจะใช้ ลลิตายิ้ม เราจะจัดให้องค์ชายเสด็จออกไปเยี่ยมเยียนสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า และมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ยากไร้ในวันนี้ แต่นี่จะดูเป็นการจัดฉากหรือเปล่าขอรับ เสี่ยวปิงเอ่ยถามด้วยความกังวล ไม่เพคะ ลลิตาตอบ เพราะองค์ชายเคยทำเรื่องเหล่านี้มาตลอด เพียงแต่ไม่เคยเป็นที่เปิดเผย การกระทำของเราจะเป็นการตอกย้ำความดีงามที่มีอยู่ในพระองค์อยู่แล้วต่างหาก แผนการถูกเตรียมการอย่างลับๆ หานอวี่ใช้เครือข่ายของนางในการกระจายข่าวอย่างเงียบๆในหมู่ประชาชน ว่าองค์ชายเจ็ดกำลังจะเสด็จออกเยี่ยมเยียนราษฎร เพื่อให้ประชาชนมารวมตัวกัน โดยไม่ให้ฝ่ายศัตรูล่วงรู้แผนการที่แท้จริง บ่ายวันนั้น ซูเหยียนในชุดอาภรณ์เรียบง่ายสีเข้ม เดินเคียงข้างลลิตาที่ยังคงมีผ้าพันแผลเล็กๆ ที่แขนและหน้าผาก ออกจากตำหนักเหยียนหรู่ไปยังสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าใจกลางเมือง โดยมีเสี่ยวปิ่งและทหารองครักษ์จำนวนหนึ่งติดตามไปอย่างเงียบๆ เมื่อมาถึงสถานสงเคราะห์ เด็กๆกำพร้าที่เคยได้รับการช่วยเหลือจากซูเหยียน ต่างก็วิ่งกรูเข้ามาหาด้วยความดีใจ ท่านองค์ชาย เด็กๆตะโกนเรียกด้วยความไร้เดียงสา ซูเหยียนแย้มยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาก้มลงลูบศีรษะเด็กน้อยคนหนึ่งอย่างแผ่วเบา พร้อมกับมอบสิ่งของที่เตรียมมาให้ ลลิตาเองก็ช่วยแจกจ่ายขนมและเสื้อผ้าให้กับเด็กๆด้วยรอยยิ้ม
ภาพขององค์ชายเจ็ดผู้ที่เคยถูกมองว่าเป็นคนเย็นชาและห่างเหินกำลังก้มลงพูดคุยและหัวเราะกับเด็กกำพร้าอย่างอ่อนโยน สร้างความประหลาดใจและประทับใจให้กับผู้คนที่มารวมตัวกันในบริเวณนั้นอย่างมาก นี่คือองค์ชายเจ็ดจริง ๆ หรือนี่ เสียงซุบซิบของชาวบ้านดังขึ้น พระองค์ดูเมตตาและอ่อนโยนนัก ข้าได้ยินมาว่าพระองค์เสี่ยงชีวิตเข้าไปช่วยชายารองที่ถูกลักพาตัวมาด้วยนะ อีกคนเสริม เป็นองค์ชายที่กล้าหาญจริง ๆ ข่าวลือที่ราชครูและองค์ชายสี่เคยปล่อยออกมาว่าซูเหยียนฟุ่มเฟือยและวิปลาส บัดนี้ถูกทำลายลงด้วยภาพที่ประจักษ์แก่สายตาของผู้คน การที่ซูเหยียนเลือกที่จะปรากฏตัวพร้อมกับบาดแผลของลลิตา ยิ่งตอกย้ำถึงความเสียสละของเขา
หลังจากนั้นซูเหยียนและลลิตาก็เดินทางต่อไปยังชุมชนผู้ยากไร้ที่เคยประสบภัยธรรมชาติ เมื่อประชาชนเห็นองค์ชายเจ็ดเสด็จมาเยี่ยมเยียนด้วยพระองค์เอง ก็ต่างพากันก้มลงคำนับด้วยความซาบซึ้งใจ ซูเหยียนพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบ และมอบสิ่งของช่วยเหลืออย่างทั่วถึง องค์ชายเจ็ดเป็นผู้มีคุณธรรมจริงๆ เสียงชื่นชมของชาวบ้านดังกึกก้องไปทั่ว ไม่เหมือนกับที่ข่าวลือกล่าวหาเลย พระองค์คู่ควรกับบัลลังก์นัก เสียงชื่นชมของประชาชนดังก้องไปทั่วเมืองหลวง ข่าวสารแพร่กระจายไปเร็วกว่าไฟลามทุ่ง จากประชาชนทั่วไป สู่ปากของเหล่าขันที นางในและขุนนางชั้นผู้น้อยทุกคน ต่างก็ได้ยินเรื่องราวความดีงามขององค์ชายเจ็ดที่เพิ่งฟื้นตัวจากการบาดเจ็บ และยังคงแสดงความเมตตาต่อราษฎร ในขณะเดียวกันที่สำนักราชครู ราชครูกำลังทุบโต๊ะด้วยความโกรธเมื่อได้รับรายงานเกี่ยวกับความนิยมของซูเหยียนที่พุ่งสูงขึ้น พวกเจ้าทำอะไรกัน ข่าวลือที่พวกเจ้าปล่อยไปมันไร้ประโยชน์หมดแล้ว ราชครูตะโกนเสียงลั่น ไอ้องค์ชายเจ็ดผู้นั้นมันช่างเจ้าเล่ห์นัก มันใช้การกระทำมาทำลายแผนการของเรา องค์ชายสี่ที่นั่งอยู่ข้างๆ ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดไม่แพ้กัน ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้ถึงเพียงนี้ และชายารองผู้นั้น นางช่างร้ายกาจนัก แม่ทัพใหญ่เหลียงอู ซึ่งแอบมาสังเกตการปฏิกิริยาของประชาชนด้วยตัวเอง ก็ได้เห็นภาพเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเห็นความจริงใจในแววตาของซูเหยียน และเห็นความชื่นชมที่ประชาชนมีให้องค์ชายเจ็ด ความสงสัยและความไม่ไว้วางใจที่เคยมีในใจของเขา ก็เริ่มจางหายไป ดูเหมือนว่าองค์ชายเจ็ดผู้นี้จะไม่ได้เป็นเพียงองค์ชายที่ถูกชักใยอย่างที่ราชครูกล่าวอ้าง แม่ทัพใหญ่พึมพำกับตัวเอง เขามีคุณธรรมและเมตตาอย่างแท้จริง วันรุ่งขึ้น เมื่อซูเหยียนปรากฏตัวในท้องพระโรงอีกครั้ง บรรยากาศก็แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ขุนนางหลายคน โดยเฉพาะพวกที่เคยลังเลหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเขา ต่างก็พากันโค้งคำนับให้เขาด้วยความเคารพมากขึ้น สายตาที่มองมาที่เขาก็เปลี่ยนไปจากเดิม ฮองเต้เองก็ดูพอพระทัยอย่างยิ่ง พระองค์ทรงเรียกซูเหยียนไปเข้าเฝ้าเป็นการส่วนตัว และทรงมีรับสั่งให้ซูเหยียนเข้ามาดูแลเรื่องการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติเพิ่มเติม ซึ่งเป็นการมอบอำนาจให้เขาอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลลิตายืนมองซูเหยียนที่กำลังได้รับการยอมรับจากราชสำนักด้วยรอยยิ้ม เธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น การเดินทางสู่บัลลังก์ยังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรคอีกมากมาย แต่ชัยชนะในใจของประชาชนคือพื้นฐานสำคัญในการช่องชิงบัลลังก์ และที่สำคัญที่สุด เธอรู้ว่าเธอไม่ได้เดินอยู่เพียงลำพังอีกต่อไป เธอมองซูเหยียนที่หันมายิ้มให้เธอเบาๆ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ นั่นคือรางวัลที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับเธอ
ตอนที่ หกสิบสี่ ประลองทักษะในที่ประชุม
เสียงชื่นชมจากราษฎรยังคงดังก้องอยู่ในหูของซูเหยียนและลลิตา นี่คือชัยชนะแรกที่ไม่ได้มาจากคมดาบ แต่มาจากหัวใจของประชาชน การที่ซูเหยียนปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะ พร้อมกับบาดแผลของลลิตา และแสดงความเมตตาต่อผู้ยากไร้ ได้พลิกสถานการณ์จากข่าวลือร้ายๆ ให้กลายเป็นความนิยมที่ไม่มีใครคาดคิด ดูเหมือนแผนของท่านชายารองจะได้ผลเกินคาดนะขอรับ เสี่ยวปิงเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม ขณะที่พวกเขากำลังกลับมายังตำหนักเหยียนหรู่ นั่นสินะ หานอวี่พยักหน้า พวกองค์ชายสาม องค์ชายสี่ คงจะหัวเสียจนแทบจะคลั่งตายอยู่แล้ว ซูเหยียนยิ้มบางๆ เขาเหลือบมองลลิตาที่เดินอยู่ข้างกาย สายตาของเขาเต็มไปด้วยความชื่นชมและขอบคุณ คำพูดของนางในวันนั้นที่บอกว่าข้าจะไม่ไปไหนเพคะองค์ชาย ข้าจะอยู่กับท่านเสมอ ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจของเขา ทว่าความสงบสุขก็อยู่ได้ไม่นานนัก ในเช้าวันรุ่งขึ้น เสียงประกาศจากหัวหน้าขันทีดังลั่นไปทั่ววังหลวง มีพระราชโองการจากฮ่องเต้ ขอเชิญองค์ชายทุกพระองค์ และขุนนางชั้นผู้ใหญ่เข้าประชุมท้องพระโรง เพื่อร่วมอภิปรายและนำเสนอนโยบายพัฒนาแคว้น เพื่อหาผู้ที่มีสติปัญญา และวิสัยทัศน์กว้างไกล มาช่วยเหลือฮ่องเต้ในการบริหารบ้านเมือง อะไรกัน การประลองอย่างนั้นหรือ ลลิตาอุทานด้วยความแปลกใจ เสี่ยวปิ่งมีสีหน้าเคร่งเครียด นี่คือการช่วงชิงอำนาจครั้งใหม่ขอรับชายารอง ดูท่าแล้ว องค์ชายสี่คงเป็นคนเสนอเรื่องนี้ แน่นอนอยู่แล้ว หานอวี่เอ่ยขึ้น องค์ชายสี่ขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดด้านรัฐศาสตร์อยู่แล้ว เขาคงคิดจะใช้โอกาสนี้โชว์ความสามารถและเหยียบย่ำองค์ชายเจ็ดอีกครั้ง ซูเหยียนนั่งลงที่โต๊ะในห้องหนังสือ ใบหน้าของเขามีแววกังวลเล็กน้อย ข้ามิได้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์เท่าองค์ชายสี่นัก ลาลิตาเดินเข้าไปใกล้ เธอวางมือบนบ่าของซูเหยียนเบาๆ ไม่ต้องกังวลเพคะองค์ชาย การประลองครั้งนี้เราต้องชนะให้ได้ แล้วเราจะทำอย่างไร ซูเหยียนมองลลิตาด้วยความคาดหวัง เราจะใช้ความรู้ด้านการบริหารจัดการ และตรรกะที่ทันสมัยของข้ามาวิเคราะห์นโยบาย และวางแผนการตอบโต้เพคะ ลลิตากล่าวอย่างมั่นใจ เสี่ยวปิง เจ้าจงไปรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับนโยบายที่สำคัญของแคว้นต้าหลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ การเกษตร การค้าขาย หรือการบริหารจัดการภัยพิบัติ ข้อมูลยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดี ส่วนหานอวี่ เจ้าไปสืบดูว่าองค์ชายสี่จะนำเสนอนโยบายด้านใดเป็นพิเศษ และมีจุดอ่อนใดบ้าง ทั้งเสี่ยวปิ่งและหานอวี่รับคำสั่งแล้วรีบรุดออกไปทันที ตลอดทั้งวัน ตำหนักเหยียนหรู่ก็กลายเป็นศูนย์บัญชาการลับ ลลิตาทำงานอย่างขมักเขม้น เธอใช้ความรู้ที่ได้จากโลกปัจจุบันในการวิเคราะห์ข้อมูลที่เสี่ยวปิ่งนำมาเสนอ เธอสร้างกราฟง่ายๆ เพื่อแสดงแนวโน้มทางเศรษฐกิจ คิดคำนวณผลกระทบของนโยบายต่างๆ และวางแผนการตอบโต้ที่เหนือความคาดหมาย องค์ชายสี่น่าจะนำเสนอนโยบายด้านการพัฒนาการค้าและการเก็บภาษีเพคะลลิตากล่าวสรุป เขาจะเน้นไปที่การเพิ่มรายได้ของราชสำนัก แต่คงมองข้ามผลกระทบต่อประชาชน และอาจมีช่องโหว่เรื่องการทุจริตแฝงอยู่ แล้วเราจะนำเสนออะไร ซูเหยียนเอ่ยถาม เราจะนำเสนอนโยบายที่เน้นความมั่นคงของชีวิตราษฎรเพคะ ลลิตายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปการเกษตร การจัดการระบบชลประทานให้มีประสิทธิภาพ และการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้ และผู้ประสบภัยพิบัติ ซูเหยียนพยักหน้าเล็กน้อย นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการจะทำอยู่แล้ว และเราจะใช้ข้อมูลที่ชัดเจน และหลักฐานที่จับต้องได้ในการหักล้างข้อโต้แย้งขององค์ชายสี่ลลิตากล่าวต่อ เราจะทำให้ขุนนางเห็นว่านโยบายขององค์ชายสี่นั้นเป็นเพียงเปลือกนอก แต่ของท่านนั้นเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองอย่างแท้จริง เช้าวันประลองทักษะรัฐศาสตร์ บรรยากาศในท้องพระโรงเต็มไปด้วยความตึงเครียด ขุนนางทุกคนต่างจับจ้องไปที่องค์ชายสี่และซูเหยียน ซึ่งยืนอยู่คนละฝั่งของห้องโถง
องค์ชายสี่ในชุดขุนนางสีสดใสก้าวออกมาอย่างสง่างาม เขาเริ่มต้นการนำเสนอด้วยน้ำเสียงที่ฉาดฉาน และถ้อยคำที่สละสลวย เรียนฝ่าบาทและเหล่าขุนนาง กระหม่อมขอเสนอนโยบาย สิบ ประการแห่งความมั่งคั่ง ซึ่งจะช่วยเพิ่มรายได้ของราชสำนักเป็นสองเท่า ภายใน สาม ปี ด้วยการเพิ่มอัตราภาษีการค้า และขยายเส้นทางการค้าใหม่ๆ องค์ชายสี่นำเสนอได้อย่างน่าเชื่อถือ เขาใช้ข้อมูลและสถิติที่ดูน่าประทับใจ แต่ลลิตาที่ยืนอยู่ข้างซูเหยียนนั้น รู้ดีว่าตัวเลขเหล่านั้นถูกบิดเบือน และนโยบายของเขามีจุดอ่อนที่สำคัญ เมื่อองค์ชายสี่นำเสนอจบ ซูเหยียนก็ก้าวออกมา ใบหน้าของเขาเรียบเฉย แต่แววตาของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เรียนเสด็จพ่อและเหล่าขุนนาง ซูเหยียนเอ่ยขึ้น เสียงของเขานั้นไม่ฉาดฉานเท่าองค์ชายสี่ แต่กลับหนักแน่นและกังวาน กระหม่อมขอเสนอนโยบาย รากฐานแห่งความมั่นคง ซึ่งจะเน้นไปที่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ซึ่งเป็นรากฐานของแคว้นต้าหลง ซูเหยียนเริ่มนำเสนอด้วยข้อมูลที่ลลิตาช่วยจัดเตรียมไว้ เขาชี้ให้เห็นถึงปัญหาที่แท้จริงของราษฎร เช่น การขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร ความยากจนในชนบท และการขาดการดูแลเมื่อเกิดภัยพิบัติ กระหม่อมขอเสนอการปฏิรูปการจัดสรรน้ำเพื่อให้ราษฎรมีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูก ซูเหยียนกล่าว พลางชี้ไปที่แผนที่จำลองระบบชลประทานที่วาดขึ้นอย่างละเอียด และขอเสนอให้จัดตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ โดยมีงบประมาณจากรายได้ส่วนหนึ่งของราชสำนัก
ซูเหยียนนำเสนออย่างเป็นรูปธรรม ชี้ให้เห็นถึงประโยชน์ที่ราษฎรจะได้รับอย่างชัดเจน และอธิบายถึงวิธีการดำเนินงานอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งแตกต่างจากนโยบายขององค์ชายสี่ที่เน้นแต่ตัวเลขและผลประโยชน์ของราชสำนักเท่านั้น เมื่อการประชุมสิ้นสุดลง เสียงซุบซิบของขุนนางก็ดังขึ้น หลายคนเริ่มเห็นถึงความแตกต่างระหว่างนโยบายของทั้งสององค์ชาย องค์ชายสี่มีสีหน้าไม่พอใจ เขาจ้องมองซูเหยียนด้วยแววตาโกรธแค้น นโยบายขององค์ชายเจ็ดนั้นดูดี แต่ก็เป็นเพียงนโยบายที่ใช้เงินมหาศาล และอาจจะไม่เห็นผลในระยะสั้น นโยบายของกระหม่อมอาจจะไม่เห็นผลในระยะสั้น ซูเหยียนตอบอย่างใจเย็น แต่รากฐานที่แข็งแกร่งจะนำมาซึ่งความมั่นคงในระยะยาว แล้วองค์ชายจะมั่นใจได้อย่างไร ว่าราษฎรจะยอมร่วมมือ หากไม่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงในทันที องค์ชายสี่ถาม เพื่อพยายามบีบให้ซูเหยียนจนมุม ซูเหยียนนิ่งไปเล็กน้อย นี่คือคำถามที่ลลิตาเคยคาดการไว้ เขาเหลือบมองลลิตาเล็กน้อย นางไอเบาๆ แล้วขยับชายเสื้อเล็กน้อย นั่นคือสัญญาณที่ลลิตาส่งให้เขา ความเชื่อใจคือสิ่งสำคัญที่สุดพะยะค่ะ ซูเหยียนเอ่ยขึ้น ราษฎรจะยอมร่วมมือ หากพวกเขารู้สึกว่าผู้ปกครองเอาใจใส่และจริงใจกับพวกเขา เขาหันไปมองเหล่าขุนนาง กระหม่อมได้ออกไปเยี่ยมเยียนราษฎรผู้ยากไร้ และได้เห็นถึงความทุกข์ยากของพวกเขาด้วยตาตนเอง การลงมือทำจริง การแสดงให้เห็นถึงความเมตตาและคุณธรรม จะทำให้ราษฎรเชื่อมั่นในตัวผู้ปกครอง และพร้อมที่จะร่วมมือเพื่อพัฒนาบ้านเมือง คำพูดของซูเหยียนสร้างความประทับใจให้กับเหล่าขุนนางอย่างมาก โดยเฉพาะแม่ทัพใหญ่เหลียงอูที่ยืนอยู่ด้านข้าง เขามองซูเหยียนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมและยอมรับ ฮ่องเต้ที่ทรงนั่งฟังมาตลอด ก็พยักหน้าเล็กน้อยด้วยความพอพระทัย ดี ดีมาก ฮ่องเต้เอ่ยขึ้นในที่สุด นโยบายขององค์ชายเจ็ดนั้นเปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์และเมตตาธรรม นับจากนี้ไปให้องค์ชายเจ็ดเป็นผู้ดูแลเรื่องการจัดสรรงบประมาณช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติ และให้ดูแลโครงการปฏิรูปการเกษตรทั้งหมด คำประกาศของฮ่องเต้ทำให้ท้องพระโรงฮือฮา องค์ชายสี่มีสีหน้าซีดเผือด เขาพ่ายแพ้แล้วจริงๆ ราชครูที่ยืนอยู่ข้างกายองค์ชายสี่ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัด ซูเหยียนกำลังกลายเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่หลวงขึ้นเรื่อยๆ ลลิตายิ้มอย่างภาคภูมิใจ เธอเห็นซูเหยียนยืนหยัดอย่างสง่างามในท้องพระโรง ดวงตาของเขาเปี่ยมด้วยความมั่นใจและอำนาจ เขาไม่ใช่แค่ผู้ที่ถูกปั้นอีกต่อไป แต่เขากำลังกลายเป็นผู้นำที่แท้จริง เมื่อการประชุมสิ้นสุดลง ซูเหยียนเดินตรงมาหาลลิตา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างมีความสุข เขาไม่ได้แสดงรอยยิ้มเช่นนี้ให้ใครเห็นบ่อยนัก เราทำสำเร็จแล้วพะคะองค์ชาย ไม่ใช่เราพระองค์ชาย แต่เป็นเจ้า เจ้าต่างหากที่ช่วยข้า เขาจับมือของลลิตาไว้แน่น ข้าดีใจนักที่เจ้าอยู่ข้างกายข้า ลลิตาอบอุ่นใจ ความสุขที่ได้เห็นเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง คือสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุด การประลองครั้งนี้ไม่ใช่แค่ชัยชนะของซูเหยียน แต่เป็นชัยชนะของเขาสองคนที่เดินเคียงข้างกันบนเส้นทางแห่งบัลลังก์ที่เต็มไปด้วยหนาม
ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ ขอขอบพระคุณที่ให้การสนับสนุนช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งโปรดติดตาม อี พี ถัดไป